เปลี่ยนยางทุกครั้งอย่าลืมทำแบบนี้ถ้าไม่อยากโดนหลอกและเสียหายขับรถต้องรู้เราควรจะหาร้านยางที่เป็นร้านประจำนะครับร้านที่มั่นใจได้นะครับสำหรับคนที่สั่งออนไลน์เนี่ยจะโดนหลอกกันบ่อยมากนะครับโอนตังมัดจำไปแล้วไม่ได้ส่งของไม่ได้ส่งอะไรมาให้เช็คร้านให้เช็คที่อยู่ร้านชัวร์ๆก่อนว่าเขามีร้านที่ชัดเจนหรือไม่นะครับอย่าไปสั่งกับเห็นที่ว่าราคาถูกเวลาที่เราไปตามร้านยางนะครับเวลาที่เราไปสอบถามยางเนี่ยให้เราดูขนาดนะครับถ้าเราเปลี่ยนขนาด standard มีตัวไหนบ้างนะครับเป็นยางปีไหนนะครับสอบถามให้ชัดเจนแบบนี้ถ้าหากเปลี่ยนมาแล้วปุ๊บเราก็มาดูนะครับว่าเป็นปีไหนนะครับโดยยางเนี่ยปีจะดูจากตรงนี้ นะครับให้เราหาตัวที่เป็นนูนๆแบบนี้นะครับมันจะมีตัวเลขข้างหน้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ให้เราสังเกตก็คือตัว4ตัวสุดท้ายแบบนี้นะครับ2ตัวหน้า2คู่หน้านะครับจะเป็น ตัวสัปดาห์นะครับนี่คือสัปดาห์ที่10นะครับตัวหลังจะเป็นตัวปีนะครับปี 2024 นะครับตัวนี้นะครับซึ่ง ให้เราดูแบบนี้นะครับถ้าร้านบอกว่าเป็นปี 24 ก็ดูว่าเป็น 24 นะครับ4ล้อหรือเปล่านะครับครบแล้ว4ล้อโอเคไม่มีปัญหานะครับส่วนใหญ่เนี่ยร้านที่ได้มาตรฐานจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่บางร้านเขาจะจัดโปรโมชั่นก็คือยางปีเก่านะครับราคาถูกถ้ายางเป็นยางปีเก่านะครับอาจจะเป็นยางปี 23 หรือปี 22 เก่าเก็บ1ปีเก่าเก็บ2ปียังใช้งานได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเมื่อมาใส่แล้วนะครับเราไม่ควรใช้งานเกิน3ปีนะครับสำหรับยางเก่าเก็บและให้เราสังเกตนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนยางใหม่เนี่ยมันจะมีหนามแหลมๆแบบนี้นะครับเราลองดึงดูนะครับดึงหนามแบบนี้ดูถ้าเกิดมันยืดมันเหนียวแบบนี้นะครับแสดงว่าเนื้อยางยังโอเคยังไม่มีเสื่อมสภาพครับแต่ถ้าดึงแล้วมันหลุดนะครับเดี๋ยวต่างขึ้นคลิปให้ถ้าดึงแล้วมันหลุดขาดปุ๊บนะครับอันนี้แสดงว่าเนื้อยางเนี่ยเสื่อมสภาพแล้วนะครับไม่เหมาะที่จะเปลี่ยนนะครับดังนั้นเวลาที่เราไปเปลี่ยนยางนะครับจำเป็นต้องดูแบบนี้หาร้านให้ชัวร์นะครับดูปีให้ชัวร์นะครับถ้าหากปีไม่ตรงรีบแย้งเลยนะครับดูยางดูขนาดให้ตรงกับที่เราเปลี่ยนถ้าหากขนาดที่ของเรารถของเราใช้อยู่นะครับไม่มีเราสามารถปรับเปลี่ยนขนาดได้นะครับโดยการสอบถามว่าถ้าใส่ไปแล้วหรือว่าขนาดมันกว้างกว่าเดิมนะครับจะมีผลในการติดซุ้มล้อหรือไม่นะครับหรือว่าถ้าหากใส่เล็กลงเนี่ยรถมันอาจจะเกาะถนนไม่ดีนะครับแต่ว่าการประหยัดน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับราคามันก็จะถูกกว่านิดนึงนะครับหลังจากที่เปลี่ยนยางใหม่นะครับออกจากร้านยางครูตั๋งแนะนำว่าให้เราทำการ run-in หน้ายางก่อนนะครับเวลาที่เขาเก็บยางเนี่ยยางมันเคลือบมาจากโรงงานนะครับมันจะเคลือบสารนะครับเคลือบแป้งมาเวลาออกจากหน้าร้านใหม่ๆนะครับบางคนเจอแล้วนะครับฝนตกถนนเปียกๆออกไปนะครับเลี้ยวท้ายปัดนะครับเสียหลักลงข้างทางไปเลยก็มีขึ้นฟุตบาทเลยก็มีนะครับอันนี้จำเป็นต้องระวังมากๆนะครับดังนั้นควรมีการ run-in หน้ายางก่อนนะครับให้เราขับนะครับขับเรื่อยๆแบบขับแบบไม่ต้องใช้ความเร็วเยอะนะครับสักประมาณ50 กิโลเมตรว่าดูสังเกตหน้ายางแล้วว่า มันเริ่มไม่มีความมันความลื่นแล้วนะครับ ก็สามารถขับได้ตามปกตินะครับ แต่อย่าลืม run-in หน้ายางก่อนเมื่อเราเปลี่ยนยางใหม่ อันนี้นะครับก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนยางนะครับ ปัจจุบันนี้เงินทองหายากนะครับ บางคันเราจะเปลี่ยนยางทั้งทีนะครับ เปลี่ยนแล้วต้องให้ได้ตามคุณภาพตามราคาที่เราเสียเงินไปนะครับ ดูด้วยนิดนึงนะครับ เพื่อสิทธิประโยชน์ของตัวเอง ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ